รู้สึกว่าหนู แต่งหน้าไม่ดีเหมือนเดิม เพราะว่า ลองตั้งใจดูอีกนิดนึงว่ามันจะเป็นยังไง คือที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่แต่งหน้าก็ อีกแล้วหลังจากที่เราล้างอะนะ ล้างหน้านอน อาบน้ำตื่นขึ้นมาแต่งหน้าอีกอะไรเงี้ย มันเหมือนทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดในชีวิตเรา แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เออ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆพอเวลามันทำไม่สวย ก็รู้ตัวเองนะ ไม่ใช่ไม่รู้ บางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เป็นอย่างคือว่าเต็มที่กับตรงนี้แน่สินะ ทั้งๆที่หนูเป็นคนที่ซีเรียสมากเลยนะ แต่ว่าบางทีก็สิจอยบ่หนูจะพยายามแบบ เอาฝีมือตัวเองกลับมาให้มันได้เหมือนเดิม หรือให้มันดีกว่าเดิม แต่ก่อนเราอยู่หมอลำเราต้องแต่งหน้าเองนะคะ ไม่มีใครมาแบบ support เราหรือมาแต่งให้เรามาคอยรอเรานะ สังเกตตัวเองแม่น สังเกตเจ้าของว่าเจ้าของเป็นยังไง ส่วนมากล้างไม่ได้ ก็ลองงด ถ้ามันอดบ่ได้ก็คือลองงด ลองงดพวกน้ำอัดลมพวกขนมสิไหม อาหารทอด จังสิหนาวตัวมัน ตัวร่างกาย ขอบคุณค่ะ วัดสากำแพง วันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูแต่ว่ามันอาจจะดึกหน่อยนะคะ